รู้จักแยกแยะผสมผสานสองสิ่งนี้ได้
ครับ
มันจะได้แบบผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่าความเป็นมาเป็นอย่างนี้ ความเป็น นักบินคือมันต้องแบบตรงไปตรงมา เราต้องไปดูความรู้จากเด็ก แล้วมาบอกด้วยประสบการณ์ของเราว่าที่คุณคิดเนี่ยโอเค
อืม อืม
ยอมรับว่าคิดมาดีละ แต่
อืม
ความไม่ละเอียดของคุณก็คือไอ้ลมที่คุณคิดว่ามันคงที่เนี่ย พอไปถามไปผ่านจุดนี้
เออ
มันเป็นร่องเขาแบบนี้
เออ
มันจะมีลมต้านแบบนี้
อา
ทำให้น้ำมันคุณเปลืองขึ้นอีกเท่านี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเผื่อมาอีกอะไรเงี้ยแต่เราอาจจะคิดเมื่อก่อนคนเมื่อก่อนอาจจะคำนวณไม่ละเอียด
เออ เออ ครับ
เผื่อว่า คุณต้องมีแบบ safety factor นะ มีน้ำมันเผื่อไว้
ครับ
10%ที่จะไปถึงสนามบินแบบ
เออ
alternate airfield ได้พอดีเหลือเท่านี้อะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าเด็กรุ่นใหม่มันคำนวณไปก็ได้ไกลกว่านั้นอีก
อืม
เพราะว่ามันคำนวณได้แม่นกว่าอะไรกว่าเราก็ต้องฟัง
เออ
นี่ถ้าเกิดเราคิดว่ากูถูกยังไงมึงแบบอาบน้ำร้อนทีหลังมึงผิดเนี่ย
เออ ครับ
มันหนึ่งคือภารกิจก็ไม่ได้ สำเร็จไม่สำเร็จสองคืออาจจะเป็นเครื่องบินตกกลางทางก็ได้
เออ
พอเราเดิมพันด้วยชีวิตเรา เหมือนกับธุรกิจเดิมพันด้วยเงินเรา
Cash flow
ด้วยอนาคต
เออ
ของครอบครัวเรา
ครับ
การศึกษาของลูกเราเนี่ย
ครับ
เราจะต้องคิดอย่างแบบตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย